ในยุคกลางศิลปกรรมเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคริสตศาสนา ทำให้ไม่สามารถถ่ายทอดจินตนาการอย่างเสรีได้ ผลงานส่วนใหญ่จึงขาดชีวิตชีวา แต่ศิลปกรรมในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยา นิยมงานศิลปะของกรีกโรมันที่เป็นธรรมชาติ จึงให้ความสนใจความสวยงามในสรีระของมนุษย์ มิติของภาพ สี และแสงในงานประติมากรรมและจิตรกรรม ให้สมจริง สมดุลและกลมกลืนสอดคล้องมากขึ้น ศิลปินที่สำคัญ เช่น ไมเคิลแองเจโล เป็นศิลปินที่มีผลงานทั้งด้านจิตรกรรม ประติมากรรม และสถาปัตยกรรม ผลงานประติมากรรมที่สำคัญและมีชื่อเสียง คือ รูปสลักเดวิดเป็นชายหนุ่มเปลือยกาย และปิเอตา ที่มหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ ในกรุงวาติกัน ในแง่ศาสนา สื่อถึงพระแม่มารีขณะโอบอุ้มพระศพของพระเยซูหลังถูกตรึงกางเขน ความโศกเศร้าครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ชาวคริสต์